คลิปนี้จะเป็นดวงประจำเดือนทั้ง 12 ลัคนาราศีในช่วงของเดือนธันวาคมปี 2568 จริงๆแล้วในเดือนนี้ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีทั้ง 12 ลัคนาราศีต้องบอกก่อนว่าจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดวงดาวค่อนข้างเยอะพอสมควร ทิศทางของดวงดาวก็ถือว่าไปอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้เลย การที่เราจะดูดวงให้เกิดความแม่นยำทุกคนต้องทราบในเรื่องของลัคนาราศีเกิดต้องผูกลัคนาราศีเกิดให้ทราบว่าเราเกิดในลัคนาราศีอะไร การที่เราจะทราบในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเราต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดด้วยจะยิ่งดีมากการที่เราเช็คดวงจะมีโอกาสที่เกิดในเรื่องของความแม่นยำมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วการเช็คดวงอย่าเช็คที่ราศีเกิดถ้าคุณทราบลัคนาราศีเกิดความแม่นยำจะมีความใกล้เคียงและตรงกับพื้นดวงของเรามากที่สุดเลยคลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎในช่วงของเดือนธันวาคมปี 2568 คนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎการที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนนี้จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎครับดาวดวงแรกเลยคือดาวพระอังคารดาวพระอังคารในจุดเกิดของคุณมาจากเรือนกัมมะกัมมะแปลว่าการงานดาวพระอังคารได้ย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 6 ธันวาคมปี 2568 ในเวลา 19:25 น.ดาวพระอังคารไปอยู่ในราศีธนูการงานอยู่ในราศีธนูในตำแหน่งของราศีธนูเขาเรียกว่าตำแหน่งวินาศการงานตกวินาศเป็นยังไงครับช่วงเวลาดังกล่าวแบบนี้อาจจะทำให้ตัวของเราเองอาจจะพักเบรกตัวเองหรือเบรกในเรื่องของการงานงานที่มีอยู่ทำให้ดีทำให้ผ่านให้ได้ส่วนงานใหม่ๆอาจจะต้องวางระบบระเบียบในการวางแผนในเรื่องของการงานให้เป็นอย่างดีว่าการงานนั้นเราควรที่จะรับหรือไม่รับควรจะทำต่อหรือพอแค่นี้ต้องวางแผนให้ดีและด้วยคนเกิดในลัคนาราศีกรกฎความอ่อนไหวของจิตใจของคุณมันมีสูงมากๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องวางแผนให้ดีๆเพื่อที่จะให้คุณเกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการงานให้น้อยที่สุดครับดาวอีกดวงที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระพุธดาวพระพุธในจุดเกิดของคุณมาจากเรือนวีนาศและก็มาจากเรือนสหัชชะแปลว่าเพื่อนฝูงสังคมคู่ค้าคู่สัญญาดาวพระพุธในวันที่ 7 ธันวาคมปี 2568 ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในเวลา 3:24 น.ในตำแหน่งราศีพิจิกเรียกว่าตำแหน่งปุตตะแปลว่าบุตรและบริวารอาจารย์ก็ถือว่าช่วงเวลาดังกล่าวแบบนี้ไม่ใช่จุดที่เสียในเรื่องของการเจรจาของคุณแต่เราก็ต้องวางระบบระเบียบในการพูดคุยในการเจรจาในการที่เราจะประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆด้วยคุณเองมีเสน่ห์มีความอ่อนโยนอ่อนหวานอยู่แล้วโอกาสที่คุณเจรจาอะไรก็แล้วแต่ข้อผิดพลาดเกิดขึ้นน้อยอาจารย์ก็ถือว่าดาวพระพุธไม่ได้ส่งผลเสียในจุดเกิดของคุณณเวลาดังกล่าวแบบนี้ดาวอีกดวงที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ครับดาวพระอาทิตย์ในจุดเกิดของคุณเรียกว่าตำแหน่งของการเงินดาวพระอาทิตย์ในวันที่ 16 ธันวาคมปี 2568 ในเวลา 16:12 น.ดาวพระอาทิตย์ได้ย้ายเข้าสู่ราศีธนูในตำแหน่งของราศีธนูเรียกว่าตำแหน่งอลิการที่ดาวการเงินของเราไปตกอลิแต่ก็ไปชนกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นการงานก็ถือว่ายังมีช่องทางที่จะไปต่อได้ไม่ได้เลวร้ายซะทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความกระตือรือร้นความตั้งใจอาจารย์ว่าเสน่ห์ในตัวของคุณเองจะทำให้คุณผ่านในเรื่องราวต่างๆแบบนี้ไปได้เราไปดูดาวอีกดวงที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระศุกร์ครับดาวพระศุกร์จะย้ายในวันที่ 22 ธันวาคมปี 2568 ในเวลา 18:11 น.ดาวพระศุกร์มาจากเรือนลาภะและดาวพระศุกร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีธนูในตำแหน่งของราศีธนูก็เป็นตำแหน่งอริอีกช่วงนี้ในเรื่องของการลงทุนอาจารย์อยากให้คุณพักเบรกตัวเองก่อนอย่าเพิ่งลงทุนอะไรเยอะเพราะยังไม่ใช่เวลาที่ดีของคุณรอให้ดาวพระศุกร์ย้ายอีกครั้งหนึ่งช่วงของการลงทุนหรือเพิ่มทุนเพิ่มกิจการขยายกิจการช่วงเวลาดังกล่าวนั้นค่อยวางแผนและวิเคราะห์ใหม่ว่าเราควรจะไปต่อแบบไหนบ้างแล้วไปดูดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีจะเดินถอยหลังเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่ 23 ธันวาคมปี 2568 ในเวลา 7:11 น.ดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนสุภะคือความสุขและความสำเร็จดาวพฤหัสบดีได้ย้ายถอยหลังเข้าสู่เรือนวินาศในจุดเกิดของคุณอาจารย์ก็ยังถือว่ายังไม่ใช่เวลาที่ดีอีกเช่นกันเพราะตัวของคุณเองต้องวางแผนอย่างต่อเนื่องเพราะด้วยดาวพฤหัสเดินถอยหลังไปแบบนี้ก็จะทำให้คุณยังมีเรื่องราวต่างๆที่คอยแก้ปัญหาอยู่และดาวอีกดวงที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีในวันที่ 26 ธันวาคมปี 2568 นั่นก็คือดาวพระพุธครับดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในเวลา 4:48 น.ดาวพระพุธคือการเจรจาเพื่อนฝูงสังคมย้ายเข้าสู่ราศีธนูในตำแหน่งอริอีกดาวหลายๆดวงในจุดเกิดของคุณย้ายเข้าสู่เรือนอริหมดเลยในช่วงของเดือนธันวาคมนี้เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎอาจารย์บอกได้เลยเดือนนี้คุณต้องวางแผนให้มากกว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีอื่นๆเพราะด้วยดาวหลายๆดวงของคุณไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรแต่อาจารย์ก็เชื่อมั่นว่าคุณผ่านไปได้ด้วยเสน่ห์ของคุณเองนี่คือดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎในช่วงของเดือนธันวาคมปี 2568 ครับใครที่จะดูดวงนะครับดวงนี้ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งใครที่จะเช็คดวงส่วนตัวประจำเดือนประจำปีหรือแต่ละไตรมาสของปีของเราก็สามารถติดต่อหาอาจารย์ได้ในช่องนี้ครับ